Că minți, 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 cât de bine o să te simți când o să stai pe Riviera. Distracție nu era, ciupește-mă, zici, cred că
ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่รายการ 5 อันดับสาวลาวดีต่อใจแถมโอบและอึมถึกใจจนต้องหวั่นไหวเมื่อใดที่ได้เห็น หากมีคำใดบ่สุภาพหยาบคายจนเกิดความวุ่นวายบ่สบายกกหู บ่าวลุนก็ต้องกราบขออภัยมาในตอนนี้ แต่ถ้าหากเบิ่งแล้วดีๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกัน เริ่มกันที่อันดับแรกก็จะเป็นไผไปบ่ได้นอกจากเจ้ม่องเลยล่ม ผู้หน้าตาเสือสวย หน้าตาคล้ายๆ อามวย แต่ว่าบ่แม่น เพราะเชื้อสายพ่อเขาคือลาวเทิง ส่วนแม่ของเขาคือเผ่าผู้ไทยบ่น่า และเบิ่งจังใดจังใดก็โคตรงาม เพราะเผ่าผู้ไทยนี่เอง ส่วนตัวเจ้ม่องเองเขามีความสามารถอย่างหลากหลาย มีผู้ติดตามทางติ๊กต็อกเกือบๆ 9 ล้านคน ส่วนผู้ติดตามทางยูทูบก็ทะลุล้านคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยความเก่งความสามารถของเขาเอง จนตอนนี้เขากลายเป็นยูทูบเบอร์เบอร์ต้นๆ ของประเทศลาวไปแล้ว อันดับที่ 4 ตามมาที่บ่เอาคนนั้นแต่จะเอาคนนี้ นั่นก็คือเจ้ชีผู้สาวสวย ผู้หุ่นเอิบอ่ำบะละลำบำบำ หน้าขยำขยี้ เห็นแบบนี้ใจคุณพี่มันละลาย งามถึกใจ อยากได้มาควงแขน อยากได้มาเป็นแฟน อยากได้มาเป็นแม่ของลูกจากใจคนเบิ่ง ส่วนตัวเจ้ชีเองเขามีความสามารถอย่างหลากหลาย มีผู้ติดตามทางติ๊กต็อกก็เกือบๆ 4 ล้านคน บ่อยากเว้าโดนเว้าหลาย เดี๋ยวหัวใจอ้ายสิหวั่นไหว ถ้าไผอยากมีอารมณ์ทางเพศเข้าไปเบิ่งคลิปของลาวในติ๊กต็อกได้เลย อันดับที่ 3 สาวดาวนี้ บอกเลยว่าโคตรเด็ดเย็ดเป็ดโคตรงาม กับสาวดาวนี้ผู้หน้าตาดี เบิ่งอีกทีก็โคตรสวย กับสาวดาวนี้ผู้หุ่นอวบอ่ำ น่าจะขยำใจวัยหนุ่มสุดๆ เลย บอกได้เลยไผบ่มักหุ่นอวบอ่ำบะละลำบำบำแบบนี้โคตรเชย แต่ก็ตามเคยที่บ่าวลุนเว้าไปเมื่อกี้นี่ก็เป็นการเว้าหลิ้น เพราะท่านสามารถมักหุ่นที่ท่านมักได้แบบสบายๆ เลย แต่ก่อนที่ท่านสิลงเลยไปมักหุ่นแบบใด บ่าวลุนก็ขอบอกเลยว่าหุ่นแบบนี้ก็โคตรเด็ด เลิศแป้งเป็ดสองถุง อันดับที่ 2 สาวดีๆ บอกได้เลยว่าโคตรดีกับสาวดีๆ คนนี้ บวกทั้งหุ่นที่อวบอุ่ม มีเสน่ห์ในฮอยยิ้ม หน้าตากะลิ้มจิ้ม ฮอยยิ้มโคตรบาดตา โอ้แก้วตาเจ้าคือมาถึกใจคักแท้ บอกได้เลยว่าโคตรดี ส่วนสาวดีๆ คนนี้เขามีความสามารถอย่างหลากหลายและคะแนนดี เพราะเมื่อปี 2020 ที่ผ่านมา ตัวลาวเองได้ไปแสดงหนังกับยูนาสตูดิโอ และได้รับบทเป็นนางเอกกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่าเดินสาม ย้อนเป็นคนหน้าตาดีและมีหุ่นเอิบอ่ำ จึงเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆ ทั้งหลาย ອັນດັບທີ 1 สาวแก้วตา ເບິ່ງອີກທີກໍໂຄດຖືກໃຈກັບສາວລຸ້ນໃຫຍ່ຄົນນີ້ ເຖິງຈະລຸ້ນໃຫຍ່ແຕ່ໄຟຍັງດີກັບສາວຄົນນີ້ທີ່ມີຊື່ວ່າແກ້ວຕາດວງໃຈຜູ້ເບິ່ງຄລິບ ໂດຍເຖິງຈະເຂົາວ່າໃຫຍ່ແຕ່ກໍໂຄດດີຕໍ່ໃຈ ເພາະອັນໃດກໍໃຫຍ່ຕາມ. ໂດຍຄົນເບິ່ງຄລິບບອກວ່າຢາກຂໍຖາມວ່າເປັນຫຍັງເຈົ້າຄືງາມໄດ້ຂະໜາດນີ້ ທັງໜ້າຕາດີຫຸ່ນກໍໂຄດຟ້ຽວ ເຫັນຍາມໃດໃຈກໍຢາກຫຼຽວເພາະມັນຫວັ່ນໄຫວ. ບອກໄດ້ເລີຍວ່າລຸ້ນໃຫຍ່ແຕ່ໂຄດຍັງດີຕໍ່ໃຈຕໍ່ໄວໜຸ່ມຢ່າງເຮົາ. ບໍ່ຢາກເວົ້າດົນເວົ້າຫຼາຍ ດຽວຊິເປັນການສັ່ງເຈົ້າໃຫ້ລຸກຕັ້ງ ດັ່ງນັ້ນດຽວເຮົາຈົບກັນສ່ຳນີ້ພໍ. ແລະນີ້ກໍຄື 5 ອັນດັບສາວລາວດີຕໍ່ໃຈທີ່ບ່າວລຸນນຳມາສະເໜີໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມກັນໃນປີ 2021 ນີ້. ຖ້າຫາກມີຄຳໃດບໍ່ຖືກອົກຖືກໃຈ ບ່າວລຸນກໍຕ້ອງກາບຂໍອະໄພ ແຕ່ຖ້າເບິ່ງແລ້ວໂຄດດີກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດຕິດຕາມກັນ. ສຳລັບໃນຄລິບນີ້ ບ່າວລຸນກໍຊິຂໍບໍ່ເວົ້າຫຍັງຫຼາຍ ຊິຂໍກ່າວຄຳວ່າບາຍບາຍ ແລ້ວພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ. ສະບາຍດີ.